หน่อไม้นี้เป็นหน่อไม้ที่เราเผามาแล้วนะคะ เผาแล้วก็แกะเปลือกข้างนอกออก มันเป็นหน่อไม้ไผ่หวาน และอันนี้เป็นที่ขูดหน่อไม้ค่ะ ที่เราทำขึ้นเอง เราจะเอาลองมาขูดดูค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะเริ่มขูด ตอนแรกเราเริ่มขูดจากโคนไปหาปลาย เพื่อจะดูว่าเส้นเขาเล็กใช้ได้ไหม ปรากฏว่าเล็กใช้ได้เลยค่ะ เล็กฝอยมากซะด้วยซ้ำ มันทำมาจากตะปูเข็มที่เราไว้ใช้เย็บกระทงอะค่ะ แต่เราต้องใช้ตะปูใหม่ๆนะคะ แล้วไม้เนี่ยก็จะเป็น ไม้กิ่งมะม่วงค่ะ ต้องเป็นกิ่งมะม่วงดิบด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นกิ่งแห้ง ตะปูเข็มจะไม่สามารถที่จะทะลุลงไปได้ แต่ถ้าเป็น กิ่งดิบอะ เขาตอกเบาๆเขาก็จะทะลุได้แล้วค่ะ เราก็จะใช้ประมาณสัก 5-6 ดอกเนี่ยค่ะ ตอกลงไป แล้วเอามาขูดหน่อไม้ มันแบบฝอยดีมากเลยค่ะ เป็นเส้นเล็กมากเลย เราชอบมากเลยค่ะ ตอนแรกเราคิดว่าเราจะใช้เข็มแบบอันเดียวอะ เราคิดว่ามันเสียเวลา เราเลยบอกว่า เราก็เลยหาวิธีรวมเข็มมาด้วยกัน แล้วก็ ต่อเข้าเป็นแผงค่ะ เนี่ยค่ะ ขูดเสร็จง่ายเลย เส้นเล็กละเอียดมากเลยค่ะ อันนี้เราจะเอาไว้ไป ต้มกับใบยะนาง แล้วก็จะเก็บไว้ทำ ไว้ไปทำซุปหน่อไม้ หรือเอาไปทำห่อหมกหน่อไม้ค่ะ เราก็เลยจะขูดแล้วเอาไปต้ม ไว้ก่อน เนี่ยค่ะ ก็จะขูดอย่างเงี้ยไป จนกระทั่ง หน่อไม้ที่เราเตรียมมาหมด หน่อไม้นี้เป็นหน่อไม้ไผ่หวานนะคะ เนื้อเขาจะเยอะมาก เปลือกก็บางค่ะ มันจะมีประมาณสัก 13 หน่อ แต่พอทำสำเร็จแล้วนี่ได้เกือบ 3 โลค่ะ ไอ้เส้นสำเร็จนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเส้นเล็กๆๆน่าอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยหลังจากที่เราขูดไปแล้ว อันเนี้ยเราขูดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาไปต้มค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเอาไปต้ม เราจะต้องมาเอามีดนะคะ ตัดส่วนที่เขาแข็งๆออกค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนปลายค่ะ เปลือกแข็งๆ เราก็จะ ตัดเอาตรงอ่อนๆก่อน ไอ้ที่แข็งๆก็ทิ้งไป แล้วก็เราก็จะมาตรวจดูว่ามันมีชิ้นไหนที่ มันเส้นใหญ่เกินไป เราก็มาย่อยเขาให้เส้นเล็กๆ เพราะว่าถ้าเราทำเส้นเล็กๆเนี่ยค่ะ เวลาที่เราจะเอาไปทำห่อหมก หรือไปทำซุปหน่อไม้ เขาจะเข้าเนื้อได้ดีมากนี่ค่ะ จะมีบางส่วนที่เป็นชิ้นใหญ่ แล้วก็ใช้มือฉีกๆหน่อย ก็ใช้ได้นะคะ ที่ขูดหน่อไม้เราชอบมากเลยค่ะ เพราะว่า พอขูดแล้วเส้นเขาเล็กอะค่ะ แล้วก็งานเราก็เสร็จเร็ว อันนี้จะเป็นข้อของเขา ทีนี้พอหลังจากที่เราไปตั้งน้ำแล้วเดือดแล้วเนี่ย เราก็เอาหน่อไม้ลงไปต้มเลยค่ะ แล้วเราก็จะมีการเติมเกลือลงไปหน่อยนึงนะคะ หน่อไม้ที่เราต้มเนี่ย เราต้มรอบเดียวค่ะ เวลาเราต้มเสร็จแล้วเราก็เอามาล้างน้ำเย็นค่ะ เนี่ยค่ะ ล้างน้ำเย็นแล้วรอให้เขาสะเด็ดน้ำ แล้วก็แพ็คใส่ถุงค่ะ อันนี้เราเอามาซีลถุง ซีล เพื่อที่ว่าจะเอาเข้าช่องฟิตค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมัดแบบนี้แล้วก็เตรียมไว้ เวลาจะหยิบใช้ก็หยิบออกมาทีละถุง ทีละถุงค่ะ ต้มแค่น้ำเดียว หน่อไม้มันคงอ่อนมากค่ะ ต้มน้ำเดียวนี่ก็จืดแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะไปต้มอีกรอบนึง เมื่อเวลาที่เราต้มใส่ใบยะนางอะค่ะ ก็จะไปต้มอีกรอบนึง ก็เลยไม่จำเป็นจะต้องจืดมาก แต่นี่ก็จืดมากแล้วค่ะ แค่ครั้งเดียวเอง ที่เราทำได้ก็ประมาณ 3-4 ถุงเนี่ยค่ะ แล้วก็ย่อยถุงเล็กถุงใหญ่ ถ้าจะทำห่อหมกเราก็หยิบถุงใหญ่ ถ้าจะทำซุปหน่อไม้เราก็หยิบถุงเล็ก ก็จะ ถนอมไว้เวลาที่เราอยากจะ ทำอาหารแล้วก็หยิบออกมาใช้เลยค่ะ นี่ไงคะ ได้ 4 ถุงเลย มีถุงเล็ก 2 ถุงแล้ว